สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ตุ๊กกี้เผยชัดปฏิกิริยาวิญญาณโรเบิร์ตสายควันหลังปรากฏตัวต่อหน้าเมรุ กลางงานศพตัวเอง เมื่อล่าสุด ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพชวนขนลุก ซึ่งเป็นภาพถ่ายในพิธีฌาปนกิจโรเบิร์ตสายควัน พร้อมกับแคปชั่นว่าใช่พี่ไหมหลับให้สบายเน้อโดยในภาพนั้นมีเงาดำคล้ายคนนั่งยิ้มอยู่บนเมรุลอย และคนที่เห็นต่างแชร์พร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับโรเบิร์ตสายควัน เหมือนกำลังมาลาทุกคน พร้อมยิ้มขอบคุณ ที่เห็นคนรักเขาเยอะมากขนาดนี้ ซึ่งงานนี้ทางด้านตุ๊กกี้ชิงร้อยดาราตลกชื่อดังก็อดใจไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีบอลเชิญยิ้ม หลังจากโผล่ภาพวิญญาณโรเบิร์ตสายควันปรากฏตัวหน้าเมรุ กลางงานศพตัวเองโดยระบุข้อความด้วยว่า ชัดเลยโชคดีครับ พี่เขายิ้มลา นั่นเองค่ะ